สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์บอลในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ กับผมเฮงบอลเต็ง ในวันนี้เฮงได้เลือกลีกกระชับมิตรสโมสรมาวิเคราะห์กันให้ฟังกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนคริสตัล พาเลซครับ คิกออฟเวลา ห้าโมงสิบนาทีครับ เป็นศึกของทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งคู่นะครับมาต่อกันที่คู่ถัดมา เร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์ก เปิดบ้านรับการมาเยือนอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัม คิกออฟเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ และคู่ถัดมาครับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น เปิดบ้านรับการมาเยือน เอฟ ซี ไอนด์โฮเฟ่น คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงครับ และคู่สุดท้ายในวันนี้ครับ สปอร์ติ้ง ลิสบอน เปิดบ้านรับการมาเยือน เอ เอส โรม่า คิกออฟเวลาตีสองตรง และยังเป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงด้วยครับ ในส่วนใครที่อยากได้รับทัศนะคู่นี้ สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอดเฮงเจ็ดแปดเก้า ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ศึกกระชับมิตรสโมสร คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนคริสตัล พาเลซ คิกออฟเวลา ห้าโมงสิบนาทีครับ ราคาเปิดไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แข่งรวมทั้งหมด สามสิบแปด นัด เก็บชัยได้ถึง สิบหก นัด เสมอ สิบ นัด แพ้ สิบสอง นัด ได้ ห้าสิบเจ็ด ประตู เสีย ห้าสิบเจ็ด ประตูเท่ากันเลยนะครับ เก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด สามสิบแปด นัด ได้ที่ ห้าสิบแปด แต้ม อยู่อันดับที่ หก นะครับ ของ ตารางนะครับ ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ มีอัตรา win rate เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ และในนัดนี้ก็เล่นเป็นทีมเหย้าครับ สถิติการเล่นเป็นทีมเหย้าของแมนยูนะครับแข่งรวมไป สิบเก้า นัด เก็บชัยได้ สิบ นัด ถือว่ามากกว่าครึ่งครับ เสมอ ห้า แพ้ สี่ ได้ สามสิบสอง ประตู เสีย ยี่สิบสอง ประตูครับ เก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด สิบเก้า นัด ได้ที่ สามสิบห้า แต้มครับ อัตรา win rate จากการเล่นในบ้านนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่อที่คริสตัล พาเลซทีมเยือนครับ แข่งรวมไป สามสิบแปด นัด เช่นเดียวกันครับ เก็บชัยได้ สิบเอ็ด นัด เสมอ สิบห้า นัด แพ้ สิบสอง นัด ได้ ห้าสิบ ประตู เสีย สี่สิบหก ประตู เก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด สามสิบแปด นัด ได้ที่ สี่สิบแปด แต้มครับ อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง และยังมีอัตรา win rate เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และในนัดนี้เขาเล่นเป็นทีมเยือนครับ สถิติการเล่นเป็นทีมเยือนของคริสตัล พาเลซครับ แข่งรวมไปทั้งหมด สิบเก้า นัดครับ เก็บชัยได้ สี่ นัด เสมอ เจ็ด นัด แพ้ แปด นัด ได้ สามสิบ ขออภัยครับ ได้ ยี่สิบสาม ประตู เสีย ยี่สิบเก้า ประตู เก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด สิบเก้า นัด ได้เพียงแค่ สิบเก้า แต้มครับ อัตรา win rate จากการชนะนอกถิ่นนะครับ หรือเล่นเป็นทีมเยือนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นทีมต่อเลยนะครับ และในช่วงนี้ครับ หลังๆมานี้นะครับ ถ้าเป็นลีกกระชับมิตรนะครับ ฟาดเรียบครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาต่อที่ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ มาดูที่ห้านัดหลังสุดแล้วกันครับ ห้านัดหลังสุดนะครับเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ให้กับทางคริสตัล พาเลซไปสองหรือว่าผลงานเท่าเทียมกันนะครับนัดล่าสุดครับเป็นทางคริสตัล พาเลซที่เก็บชัยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและนัดถัดมาเป็นทางแมนยูนะครับที่เก็บไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับนัดถัดมาเสมอกันไปแล้วก็นัดถัดไปนะครับก็ชนะแพ้กันคนละนัดนะครับก็ถือได้ว่าสองทีมนี้เป็นทีมที่สมน้ำสมเนื้อกันจริงๆเลยนะครับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของแมนยูนะครับ ห้านัดหลังสุดครับต้องบอกว่าตรงนี้ครับรวมถึงลีกที่ตอนนี้เป็นลีกกระชับมิตรที่เขาเพิ่งไปถล่มมาในแต่ละ ประเทศหรืออย่างนี้เลยนะครับอย่างล่าสุดครับ สี่ประตูต่อศูนย์เก็บชัยจากลิเวอร์พูลไปได้นะครับตรงนี้ก็แข่งในไทยนั่นเองครับและ นัดล่าสุดของเขาก็คือที่เขาไปแข่งที่ออสเตรเลียครับเขาเก็บชัยจากทางเมลเบิร์นวิกตอรี่มาได้ถึงแม้จะโดนนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่สุดท้ายก็เก็บชัยมาได้ถึงสี่ประตูนะครับเรียกได้ว่าถล่มเละเลยนะครับก็ตอนได้ทุกคนก็น่าจะใจแป้วๆหน่อยนะครับเพราะนัดนั้นแฮนดิแคปต่อค่อนข้างจะเยอะนะครับก็โดนนำไปก่อนแล้วไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ตีกลับมาชนะได้อย่างขาดลอยนะครับ และนัดนัดที่สามนะครับเขาก็เจอกับคริสตัล พาเลซแล้วนะครับก่อนจะที่จะจบฤดูกาลไปในนัดสุดท้ายนะครับก็เป็นทางแมนยูที่แพ้ไปนะครับแล้วก็นัดถัดมาก็แพ้กับทางไบรตันไป สี่ศูนย์ นะครับและนัดสุดท้ายเก็บชัยจากเบรนท์ฟอร์ดไปได้สามประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ คิดราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสูงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมาดูผลงานการเล่นเป็นทีมเหย้านะครับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับห้านัดหลังสุดก็เป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะยังไม่เคยแพ้ใครเลยในห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามเสมอสองแพ้ศูนย์ครับนัดล่าสุดคือเก็บชัยจากลิเวอร์พูลมาได้นั่นเองครับสี่ประตูต่อศูนย์นัดถัดมาเก็บชัยจากทางเบรนท์ฟอร์ดมาได้สามต่อศูนย์เสมอกับเชลซีหนึ่งต่อหนึ่งเก็บชัยจากนอริชมาได้สามต่อสองและเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับกินราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสูงก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่อกันที่ทางทีมเยือนอย่างคริสตัล พาเลซกันบ้างนะครับผลงานการแข่งขันเหย้าเยือนห้านัดหลังสุดนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับผลงานอยู่ที่กลางๆครับนัดล่าสุดเขาแพ้กับลิเวอร์พูลไปนะครับที่ไปแข่งขันกันที่สิงคโปร์นั่นเองครับสองประตูต่อศูนย์นะครับแพ้กับทางลิเวอร์พูลไปลิเวอร์พูลก็กินราคาแฮนดิแคปไปเต็มๆนะครับและนัดถัดมาครับเขาเก็บชัยจากมิลวอลมาได้นะห้าประตูต่อสี่ครับและนัดถัดมาครับเขาเสมอกับทางแองคิงตันสเตลลี่ไปนับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะสามนัดล่าสุดของเขานี่เป็นศึกกระชับมิตรล้วนๆนะครับและนัดถัดมาครับเป็นฤดูเป็นการแข่งขันในศึกของตัวเองครับคือพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับที่เขาเก็บชัยจากแมนยูไม่ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เองครับและนัด ถัดมาครับนัดสุดท้ายคือนัดที่เจอกับเอเวอร์ตันเขาก็แพ้ไปสามประตูต่อสองครับกินราคาเพียงแค่นัดเดียวนะครับและนอกนั้นแพ้ราคาไปนะครับ มาต่อกันที่ ผลงานการแข่งขันเป็นทีมเยือนนะครับของทีมเยือนอย่างคริสตัล พาเลซครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามผลงานไม่ดีเลยนะครับสองนัดแรกก็แพ้ไปนะแพ้กับลิเวอร์พูลไป สองศูนย์ แพ้กับเอเวอร์ตันไป สามสอง ครับเสมอกับทางแอสตันวิลล่าไป หนึ่งหนึ่ง นะครับเก็บชัยจากเซาท์แฮมป์ตันไปได้หนึ่งต่อสองและแพ้กับนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ กินราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะครับถ้าดูจาก Head to Head เป็นทีมที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับสลับกันแพ้สลับกันชนะมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าศึกกระชับมิตรนี้นะครับต้องบอกว่าคริสตัล พาเลซครับเป็นทีมที่แพ้แพ้ลิเวอร์พูลมา สองศูนย์ ครับแต่กลับกันครับแมนยูครับเป็นทีมที่เก็บชัยจากลิเวอร์พูลมาได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ครับตรงนี้ก็เลือกกันไม่ยากนะครับสำหรับศึกกระชับมิตรครับอาจจะเป็นเพราะว่ามาไกลบ้านนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ได้โดนใครข่มมานะครับก็เลยสามารถทำงานได้ค่อนข้างดีครับเฮงก็ขอเลือกไปอย่างทางทีมปีศาจแดงนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่สองครับศึกกระชับมิตรสโมสรศึกระหว่างเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมคิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งครับ ราคาเปิดมาที่ต่อเสมอนะครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมไม่มีให้แสดงให้เห็นนะครับผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมสามนัดหลังสุดนะครับเป็นทางเร้ดบูลที่ทำผลงานได้ดีกว่าทางอาแจกมา มาถึงสองนัดนะครับแต่ว่านัดล่าสุดเป็นทางเร้ดบูลที่แพ้ไปนั่นเองในปี สองพันยี่สิบ ครับเมื่อก่อนเร้ดบูลซัลซ์บวร์กทำผลงานได้ดีกว่าอาแจกค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะชนะติดต่อกันในปี สองพันสิบสี่ แล้วปี สองพันยี่สิบ ก็แพ้ให้กับอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมไปถึงหนึ่งประตูต่อสี่เช่นเดียวกันครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทางเร้ดบูลซัลซ์บวร์กนะครับ สำหรับการแข่งขันห้านัดหลังสุดนะเป็นทีมที่ เป็นทีมที่เฮงบอกว่าเป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็จากการเล่นในถิ่นของเขานะครับก็ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีนะครับ เรียกว่าเล่นในลีกเนี่ยแทบจะไม่แพ้ใครเลยนะครับ เก็บชัยจากเฟเยนูร์ดไปได้นะครับเก็บชัยจากโอลิมโอลิมปิกกอสไพรีอัสไปได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ ถือว่าทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ที่เหลือนะจะเป็นลีกในลีกของตัวเองนะครับก็ไม่ค่อยน่าจะอ่านสักเท่าไหร่เราต้องดูจากลีกนอกนะครับ เขาก็คิดราคาไปได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากผลงานการแข่งขันเหย้าเยือนนะครับมาต่อที่ผลงานการเล่นทีมเหย้านะครับของทีมเร้ดบูลซัลซ์บวร์กกันนะครับห้านัดหลังสุด ผลงานก็ดีไม่ไม่ไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับการเล่นเหย้าเยือนหรือว่าการเล่นเป็นทีม เหย้าอย่างเดียวนะครับนัดล่าสุดครับเขาแพ้กับเฟเยนูร์ดไปนะครับหนึ่งต่อสองครับเก็บชัยจากโอลิมปิกอสนะครับไพรีอัสสามประตูต่อหนึ่งครับ เก็บชัยจากทางลิเกียวอชอไปได้นะครับสามต่อสองเสมอกับทาง เอส จี ออสเตรียคาเกนเฟิร์สไปได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับและนัดสุดท้ายครับเก็บชัยถล่มทาง อ่าโฟร์เบอร์เกอร์ เอ ซี ไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นั่นเองครับและกินราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่ออย่างทางอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมนะครับผลงานการแข่งขันห้านัดหลังสุดนะครับสำหรับเกมเหย้าเยือนชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับบอกว่าทีมทีมอ่าเร้ดบูลทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับนัดล่าสุดครับเสมอกับทางทีม เค เอ เอส ยู เป ไปหนึ่งต่อหนึ่งครับนัดถัดมาเก็บชัยจากทางทีม เอ็น เค นะครับ เอ็น เค เค Loco Motiva นะครับสามประตูต่อศูนย์ครับและนัดถัดมาแพ้กับทาง เอส ซี พาเดอร์บอลศูนย์เจ็ดไปสองประตูต่อห้าครับและนัดสุด ในนัดรองสุดท้ายครับเก็บชัยจากทาง เอส วี แมปเพนไปได้สามต่อศูนย์และนัดสุดท้ายเสมอกับทางวีเทนอาร์แฮมไปสองต่อสองครับเรียกได้ว่า ผลงานการเล่นกระชับมิตรนะครับเขาเก็บชัยได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็นัดที่ชนะก็นัด ก็ชนะค่อนข้างจะขาดซะด้วยนะครับ สามศูนย์ ทั้งสองนัดเลยครับ และกินราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่อกันที่ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับของทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเท่ากับการเล่นเหย้าเยือนเลยนะครับ สองนัดล่าสุดเขาเสมอไปนะครับกับทาง วิเทสอาร์แฮมไปสองต่อสองครับ และเสมอกับทาง อาร์ แซด อันมาไปนะครับ สองต่อสอง เก็บชัยจากทาง เอ็น อี ซี ไมเมเกนไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ แพ้กับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนไปสองต่อหนึ่งนะครับ และนัดสุดท้ายเก็บชัยจากโกนิงเกนไปได้หนึ่งต่อสามครับ ไม่มีอัตราการชนะของราคาเลยนะครับ ถ้าเล่นเป็นทีมเยือนครับ และ อัตราเกมสูงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ต้องบอกว่าสองทีมนี้นะครับ ก็ข้อมูลมีให้ดูไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ ก็ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นวัดจากเมื่อก่อน เร้ดบูล ซัลซ์บวร์ก อาจจะเป็นทีมที่เก็บชัยได้ดีมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าหลังๆวันนี้ครับ เฮงขอเลือกไปอย่างทาง อาแจกอัมสเตอร์ดัมครับ ที่น่าจะมีฟอร์มที่ร้อนแรงมากกว่าทาง เร้ดบูล ซัลซ์บวร์ก ก้าวข้ามไปได้แล้วนะครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามครับ ศึกกระชับมิตรสโมสรครับ ศึกระหว่าง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น เปิดบ้านรับการมาเยือน เอส ซี ไอนด์โฮเฟ่น คิกออฟ เวลาเที่ยงคืนตรงครับ เดี๋ยวเฮงกดราคาให้ดูกันนะครับว่า ตอนนี้ราคาต่อนะครับที่เปิดมานะครับ ถ้าดูจากทั้งสามเครือนะครับ ต่อมาที่สองลูกครึ่งเป็นอย่างต่ำเลยนะครับ สองลูกครึ่งควบสามซะด้วยซ้ำนะครับ ต่อสูงค่อนข้างจะมากซะด้วยนะครับ เรียกได้ว่าต่อสูงจริงๆ เพราะว่าอยู่กันคนละ อยู่ลีกเดียวกันครับ แต่ว่า อยู่กันคนละดิวิชั่นกันเลยนั่นเองครับ โอเคครับ ต้องบอกว่าเป็นทาง อ่า พี เอส วี นะครับ ที่ อยู่ลีกสูงกว่าและเป็นรองจ่าฝูงซะด้วยนะครับ ทาง เอส ซี ฮาเฟน ไอโฮเฟน นี่จะเป็นอยู่ลีกดิวิชั่นสองนะครับ แล้วก็ อยู่อันดับที่สามนะครับ ก็ห่างกันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ ก็เป็น ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเฮงขอเลือกไปที่ห้านัดหลังสุดกันก่อนดีกว่าครับ ก็เป็นทางเจ้าบ้านครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ ก็นัดล่าสุดนะครับ เป็นทางเจ้าบ้านที่แพ้ไปในปี สองพันสิบหก ครับ แต่ว่าเฮงคิดว่าไม่น่า ไม่น่ามีปัญหานะครับ ในนัด ในนัดนี้นะครับ เพราะว่า นัดนั้นเขาอาจจะเล่นไม่ได้เอาจริงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านัดก่อนหน้านั้นทั้งหมดนะครับ ที่เป็นศึกเขา เขาเจอกันนะ ทั้งสองทีมเขาเจอกันในศึกกระชับมิตรเท่านั้นนะครับ เจอกันในเกมจริงๆในลีกจริงๆเขายังไม่เคยเจอกัน เพราะว่าอยู่กันคนละดิวิชั่นนั่นเองครับ ราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทางนี่แหละครับ พี เอส วี ที่ชนะมาโดยตลอดนะครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทาง พี เอส วี เจ้าบ้านนะครับ ห้านัดล่าสุดครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ สองนัดล่าสุดทำผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ นัดล่าสุดนะครับ ไปกระชับมิตรกับทางอาร์เมเนียบีเลเฟฟมานะครับ แพ้ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ นัดถัดมานะครับ ไปกระชับมิตรกับทางเชอร์เคอร์บูธนะครับ ก็เสมอไปสองต่อสองครับ และนัดถัดมาก็ไปกระชับมิตรกับทางขออภัยนะครับ ตรงนี้เฮงอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ทาง ที ยู เอส เนี่ยนะครับ ก็ถล่มไปถึงหกประตูต่อศูนย์กันเลยนะครับ และนัดถัดมาครับ ก็เป็นนัด เรียกได้ว่านัดสุดท้ายนะครับ นัดสุดท้ายที่จบจากฤดูกาลมานะครับ เก็บชัยนะครับ จากทาง พี อี ซี สโวมาได้นะครับ หนึ่งประตูต่อสองครับ และนัดสุดท้ายนะครับ ก็เก็บชัยจากทาง เอ็น อี ซี ไมเนเกนมาได้ สามต่อสอง ครับ ตรงนี้ก็แพ้ราคารวดเลยนะถึง ห้า นัดรวด แล้วก็สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ มาต่อกันที่ผลงานการเล่นเป็นทีมเหย้านะครับของทาง พี เอส วี ห้านัดหลังสุดครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ตรงนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าผลงานดีจริงๆครับนัดล่าสุดเสมอนะครับ ที่เฮงได้พูดไปก่อนหน้านี้ครับ และนัดถัดมาก็ถล่มกับทาง ที ยู เอส นะครับนัดถัดมานะครับเก็บชัยจากทาง เอ็น อี ซี ไปได้ สามต่อสอง ครับ เก็บชัยจากทางวิลเลมทูไปได้ สี่ต่อสอง ครับ และนัดสุดท้ายเก็บชัยจากทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมไปได้นะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าตรงนี้เก็บชัยจากทางจ่าฝูงไปได้นั่นเองครับกินราคาเพียงแค่ ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ เองนะครับ หรือเพียงแค่นัดเดียวนั่นเองครับ ถือว่าเป็นทีมที่กินราคาได้ค่อนข้างจะน้อยซะมากๆเลยครับ มาต่อกันที่ทีม เอส ซี ไอโฮเฟน นะครับ หรือว่าทีมอ่าทีม ดี สอง นั่นเองครับผลงานการแข่งขัน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ครับ สองนัดแรกเขาเก็บชัยไม่ได้ เก็บชัยจากทาง พี เอส วี ไอโฮเฟน เยาวชนนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ และนัดถัดมาถล่มทาง อาร์ บี ซี ลูเซนดาร์ไปได้นะครับ ศูนย์ต่อหก ครับ และนัดถัดมาแพ้นะครับ แพ้กับทาง เอ ดี โอ เดนฮาร์กไป หนึ่งต่อสอง ครับ นัดถัดมาก็แพ้เช่นเดียวกันครับ แพ้กับทีมเดิมนะครับ เอ ดี โอ เดนฮาร์กนะครับ สองต่อหนึ่ง ด้วยสกอร์เดียวกันเลยนะครับ และนัดสุดท้ายเก็บชัยจากทางเดอะกราฟครับไปได้ สามต่อหนึ่ง ครับ กินราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่อกันที่ผลงานการแข่งขันเป็นทีมเยือนนะครับของทาง เอฟ ซี ไอโฮเฟน นะครับ ห้านัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ เรียกได้ว่าผลงานดีกว่าทางการเล่นเหย้าเยือนนะครับ นัดล่าสุดเก็บชัยจากทาง อาร์ บี ซี ลูเซนดานไปได้ศูนย์ต่อหก นะครับ และนัดถัดมาแพ้นะครับ แพ้กับทาง เอ ดี โอ เดนฮาร์กไปนะครับ สองต่อหนึ่ง นัดถัดมาเสมอครับ เดอะกราฟสครับไป หนึ่งต่อหนึ่ง เสมอกับทางโวแลนดัมไป สองต่อสอง ครับ และนัดสุดท้ายนะครับ เก็บชัยจากทาง เอส ซี เทลสตาร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ กินราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะครับ มันมองกันยากนะครับ มันเอาผลงานที่เจอกันมาเปรียบเทียบกันไม่ค่อยได้นะครับ ยกเว้น head to head อย่างเดียว ถ้ามองจาก head to head นะครับ เฮงขอเลือกไปอย่างทาง พี เอส วี ไอโฮเฟน ครับ น่าจะสามารถถล่มทาง เอส ซี ไอโฮเฟน ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่คนละระดับกันเลยนะครับ และอีกอย่าง เจอกับเจอกับรองจ่าฝูงด้วยนะครับ ของทาง ดี หนึ่ง เฮงว่าทาง เอฟ ซี ไอโฮเฟน น่าจะต้องเตรียมแผนตั้งรับไว้ดีๆนะครับ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายท้ายสุดในวันนี้นะครับศึกกระชับมิตรสโมสร คู่ระหว่าง สปอร์ติ้ง ลิสบอน เปิดบ้านรับการมาเยือน เอ เอส โรม่า คิกออฟเวลาตีสองตรงครับ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองครับ ในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะคู่นี้ครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่กลางหน้าจอได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการวิเคราะห์บอลในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ กับผมเฮงบอลเต็งครับ แล้วตอนนี้ก็เข้ากันสู่ในช่วงของการสรุปทรรศนะบอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกกระชับมิตรสโมสรทั้งหมดนะครับในวันนี้คู่แรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนคริสตัล พาเลซคิกออฟเวลา ห้าโมงสิบนาทีครับคู่นี้เฮงมองไปทางแมนยูนะครับเพราะว่าคริสตัล พาเลซเพิ่งแพ้ทางลิเวอร์พูลนะครับในสิงคโปร์ไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับแต่กลับกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลครับเจอกันเป็นทางแมนยูที่เก็บชัยจากลิเวอร์พูลไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ในไทยการแข่งขันในไทยนั่นเองครับเฮงเลยมองไปอย่างอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับน่าจะสามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมาครับศึกศึกระหว่างเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมครับคู่นี้เฮงขอเลือกไปอย่างทางอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมครับถึงว่าถึงแม้ว่านะครับเมื่อก่อนเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กนะครับจะเป็นทีมที่ทำงานค่อนข้างดีดีกว่าทางอาแจกซะด้วยซ้ำนะครับแต่หลังๆมาอาแจกครับ เป็นทีมที่พัฒนาขึ้นมาค่อนข้างไกลแล้วนะครับเฮงคิดว่าน่าจะก้าวข้ามเร้ดบูลไปได้แล้วนะครับเพราะคู่นี้ต่อกันที่เสมอด้วยนะครับ เฮงขอเลือกไปอย่างทางอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมครับเฮงมั่นใจไปในทางนี้มากกว่าครับมาต่อกันที่คู่ที่สามครับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น เปิดบ้านรับการมาเยือน เอส ซี ไอนด์โฮเฟ่นครับ คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับสำหรับคู่นี้เฮงมองไม่ยากถึงแม้จะต่อสูงแต่เฮงว่า พี เอส วี ทำได้ครับน่าจะสามารถเก็บชัยจาก เอฟซี ไอนด์โฮเฟ่น ไปได้อย่างไม่ยากเย็นครับมาต่อกันที่คู่สุดท้ายในวันนี้ครับ สปอร์ติ้ง ลิสบอน เปิดบ้านรับการมาเยือน เอ เอส โรม่า ครับในคู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองครับในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะคู่นี้สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอท เฮง เจ็ดแปดเก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสรุปทรรศนะบอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงนะครับในส่วนใครนะครับที่อยากได้รับทรรศนะคู่อื่นครับก็สามารถแคปหรือพิมพ์มาถามเฮงได้เลยนะครับในไลน์ของเฮงนั่นเองครับ เฮงจะพยายามตอบให้ครบและให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับว่าเฮงมองไปทางไหนทิศทางไหนทรรศนะของเฮงเป็นยังไงนะครับส่วนของวันนี้นะครับเฮงก็ขอตัวลาไปก่อนครับวันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับการวิเคราะห์บอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงครับสวัสดีครับ